สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะเพื่อนๆก็จะนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์อีกวาระนะ ที่น่าเก็บ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นแน่ๆอันนี้คือเป็นเหรียญเรียกว่าหนึ่งร้อยปีนะกรมทางหลวงเห็นไหมมันจะมีหนึ่งร้อยปีอะไรพวกนี้เยอะมากพอครบหนึ่งร้อยปีมันเป็นอะไรที่แบบว่าศตวรรษน่ะก็ร้อยปีนี้ก็ถือว่านานสำหรับองค์กรต่างๆที่มันตั้งมาได้ครบหนึ่งร้อยปีอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความเขาเรียกว่ายืนยงอ่ะนะนานเป็นร้อยร้อยปีนี้ก็เอามาทำเป็นพอครบวาระก็ออกเหรียญที่ระลึกหน่อยนะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนจะดูเหรียญเราก็มาคุยกันต่อไอ้เรื่องสถาบันครอบครัวเนี่ยทำไมผมต้องเน้นน่ะผมอยากจะให้ทุกคนคิดนะคิดตามผมอ่ะถ้าเมื่อไหร่เราประเทศเรานะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับสถาบันครอบครัวแข็งแรงลูกหลานทุกคนโอ้โหมีความเคารพเชื่อฟังพ่อแม่นะประพฤติตนอยู่ในนะครับในครรลองคองธรรมอะสังคมที่โตขึ้นมาหรือใหญ่ขึ้นมามันก็จะอยู่กันแบบมีความสุขอะนะอยู่กันแบบมีความสุขแต่วันนี้ครับสังคมไทยเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมลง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 เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่นะเด็กที่เข้าสู่กระบวนการศึกษามีน้อยลงนะไม่รู้ว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจหรือด้วยด้วยภาวะสังคมที่มันเลวร้ายมากขึ้นหรือเปล่าการเลียนแบบกันเด็กผู้หญิงก็นะครับมาทำงานกลางคืนเยอะนะเป็นเด็กนั่งดริ้งนั่งอะไรที่สวยทั้งนั้นเลยเพื่อต้องการเงินไงหารายได้และอีกอย่างที่ผมแปลกใจนะเวลานะครับครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคือการดื่มสุราเนี่ยนะโดยเฉพาะต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องของความโอ้โหนะเพื่อนเห็นไหมมันกินกันสนุกสนานกินกันแบบว่าเฮ้ย ทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่อะ งานรื่นเริงต่างๆก็เยอะไปหมด เราจะเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆนะนี่คือผมยกตัวอย่างในสื่อโซเชียลนะ เด็กวัยรุ่นกินเหล้าเมาเมาแล้วทำอะไรก็ต่อยกันทะเลาะกันตีกันถึงกับฆ่ากัน เพราะความเมา นี่คือคือปัจจัยหนึ่งอ่ะในสังคมที่เราเจอเด็กๆวัยรุ่นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆถือแก้วเหล้าเต้น อ่ะ โอ้โหมัน นะและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะคุยกันคลิปหน้าดีกว่า นะคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องเมาก่อน คลิปหน้าเราจะไปถึงเรื่องการใส่ชุดว่าวิวโป๊เปลือยเต้นกันนะนะเดี๋ยวนั้นก็คืออีกอันหนึ่ง อี พี นี้เรามาคุยว่าเอ๊ะทำไมการกินเหล้าเนี่ยมันทำไมมันไม่มีใครห้ามกันเลยเหรอ พ่อห้ามลูกไม่ได้หรือพ่อแม่ไม่ห้ามลูกไม่ได้เลยลูกห้ามพ่อโอ้โหมันกินกันแบบว่า ไม่บรรยะบรรยังอ่ะไม่มีคำว่าไอ้ศีลข้อห้ามันไม่เอากันเลยเหรอ เนี่ยคือสังคมมันถึง เละเทะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราก็แหมไม่เคยพูดเลยเฮ้ยเด็กเยาวชนต้องโน่นนี่นั่นนะสัตว์ไอ้เคยหน่วยงานอะไรพวกเนี้ยรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงที่กำกับดูแลวัฒนธรรมหรือวัฒนอะไรก็แล้วแต่ มันต้องควบคุมกันบ้าง นะครับการดื่มสุรา มันก็ต้องกินให้มันเป็นที่เป็นทางเป็นเวลาเวลาไม่ใช่แบบโอ้โห เจอไหนก็เมาเจอไหนก็เมาเจอไหนก็ขี้เมาเมาแล้วก็ตีกันเมาแล้วก็ทะเลาะกัน ไอ้เยาวชนที่มันเกิดมานะมันเห็นน่ะ เด็กๆตัวน้อยๆมั่งอะไรมั่งโอ้โหพอได้ยินเสียงเพลงเต้นเหยงเหยงเหยงพ่อแม่ดีใจเอ้ยลูกเต้นเก่งลูก มันทุเรศนะนะผมว่านะมันไม่ใช่เรื่องเลยอะ เพราะอะไรเพราะความที่เราไม่คิดไงว่าเอ้ยมันเป็นผลร้ายนะ เด็กมันเห็นรุ่นพี่เห็นพี่มันเห็นป้ามันเห็นลุงมันถือแก้วเหล้าเต้นกันมันก็คิดว่าเอ้ยเกิดมากูต้องทำแบบนี้แน่เลยมันคงสนุกดี ถูกไหมครับ เพราะเราขาดการควบคุมเพราะเราขาดการที่แบบว่าเอ้ย เข้มงวด นะเราปล่อยให้สังคมมันเป็นแบบนี้ไงปล่อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอเรื่อยมันก็อย่างเงี้ย ผมเห็นว่าโหนี่ไอ้ความสนุกมาก่อนงานอย่างอื่นน่ะ ไม่คิดอะไรหรอกนะครับแทนที่จะคิดในเรื่องการเรียนคิดในเรื่องการทำมาหากินที่มันถูกต้องกลับปล่อยให้เป็นเรื่องของ สุรา ยาเมายาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะความที่มันไม่มีการควบคุมที่ถูกต้องไง นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เห็นไหม สวยนะ อันนี้คือน่าจะเป็นรัชกาลที่หกนะ ผมว่านะ แล้วรัชกาลที่หกรัชกาลที่เก้าเห็นไหม นี่ออกแบบได้สวยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเก้าสิบปีกรมทางหลวงเห็นไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่า เคยเห็นหรือเปล่า นะเคยเห็นกันบ้างไหมเห็นไหม ออกแบบแบบเนี้ย สวยแบบเนี้ยนะครับ ถึงบอกว่า เก็บเจอที่ไหนเราต้องเก็บ ค่อยๆเก็บเพื่อนๆค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเหรียญมันไม่แพงอ่ะเหรียญละสิบยี่สิบบาทสามสิบบาท นะ เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบชุดเองอ่ะนะครับ โอเคครับเพื่อนเอาประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ